เอ่อ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ เอ่อ ติ๊กอยากจะบอกว่า รักลูกเพจทุกคนนะคะ
คำถามเลยฮะ
งั้นขออนุญาตคำถามจริงๆถาม
หน้าพี่ติ๊กเหมือนยังงงอยู่
ถามพี่ติ๊ก ถามพี่ติ๊กว่าในมุมที่เราจะทำให้มันเป็นถึงกระบวนการนิติบัญญัติ เพราะว่าสมมติถ้าเราเป็นในแง่บุคคลไม่ว่าจะเป็นเอ่อเซเลบหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นพระสงฆ์มารณรงค์เนี่ยแต่ด้านหนึ่งถ้าเกิดในแง่กฎหมายมันไม่บังคับ
อือฮึ ครับ
เช่นเราจะเห็นว่าต่างประเทศการนึกถึง universal design ออกแบบรถออกแบบฟุตบาท
น้องเขาไปไกลแล้วอะ
นึกถึงคนท้องนึกถึงคนแก่นึกถึงคนที่มีความท้าทายทางร่างกาย แต่ถ้าเราบ้านเรากฎหมายไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะยังวนเวียนอยู่อย่างนี้ เราก็จะมีคนมีดาราฮอลลีวูดมาถ่ายสายไฟ
อือฮึ
มาถ่ายฟุตบาทที่คนตกอยู่ดี
อืม
มุมเนี้ยพี่ติ๊กคิดยังไง เราจะผลักดันให้มันเป็นสู่กระบวนการนิติบัญญัติได้ไหมครับในเมื่อตอนนี้จริงๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะรวมรายชื่อกันออกกฎหมาย
อ๋อ
อืม
เอ่อ ด้วยความ เอ่อ กราบเรียนนะครับ ด้วยความรู้อันน้อยนิดของ ของ ของกระผมอะนะครับ เอ่อ ผม ผมเข้าใจว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ในเรื่องของการออกแบบ สถาปัตยกรรมต่าง ๆ นะครับ เอ่อ ในเรื่องของ กฎหมายข้อบังคับต่าง ๆ เนี่ย ทุกอย่างที่ในเมืองไทยอะ มีหมดแล้ว
อืม
สิ่งที่เราไม่มีคือการบังคับใช้
อยากพูดคำว่า
อืม
คือ คือผมมองว่ามันคือแค่นั้นเอง แล้วก็เราเนี่ยมีองค์กร แล้วก็มีหน่วยงานในการจัดการเรื่องพวกนี้
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยพูดถึงว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการบกพร่องต่อหน้าที่ และไม่ได้จัดการเรื่องนี้ แล้วยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ และมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น แล้วทำให้คนเนี่ยใช้งานต่าง
อืม
ๆ ไม่ได้สะดวกสบายเนี่ย ทำไมถึงไม่มี
อืม
ค องค์กรไหนที่มาตรวจสอบเขา หรือทำไมถึงเขาถึงไม่ ไม่เคยมีความผิดสักทีหนึ่ง คือว่าผมว่าเราต้อง ต้องใช้ในกระบวนการตรงนี้มากกว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยครับ เราจะมีมูลนิธิเนี่ยแตกออกมาเยอะแยะมากมาย ด้วยความหวังดีด้วยเจตนาดีต่างๆนะครับ
อืม
แล้วเราก็ต้องคอยที่จะ พอเวลามีเกิดเรื่องอะไร เราก็ต้องมาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใช่ไหมครับ เพราะว่าโอเคเราคนไทยเรา
อืม
เอ่อ เอื้อเฟื้อแบ่งปัน อันนี้คือนิสัยที่ดีของคนไทย แต่ผมว่ามันต้อง มันต้องมีในเรื่องของการตรวจสอบ แล้วก็ แล้วก็ ต้องใช้ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยให้ ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ กับ สิ่งที่ มีผู้กระทำความผิดเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของระบบสาธารณะ เพราะว่านั่นคือความเดือดร้อนของทุกๆคน เพราะว่าทุกๆคนคือเจ้าของประเทศนี้
อืม
เพราะ เพราะอย่าง อย่างเงี้ยครับ เอ่อ ผมเนี่ยพอเวลาได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย สิ่งที่กระผมจะพูดอยู่เสมอนะครับ ก็คือ โอเค ตอนนี้ร้อนใช่ไหม โอเค โลกร้อนมันเกิดอะไรขึ้น เชื่อไหมว่าเดี๋ยวก็จะน้ำท่วม หลังจากน้ำท่วมเกิดอะไรขึ้น โอเค ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไฟไหม้ป่า
อืม
ไฟไหม้ข้างทาง ไฟไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไฟไหม้กองขยะ คือมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยในหนึ่ง ใน หนึ่ง ปีอะครับ ปัญหาต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยจะวนเวียนเหมือนกับเป็นไตรมาสเลยอะครับ อืม แล้วแล้วแล้วเรา
ซึ่งมันจะเปลี่ยนได้ก็เพราะเรานี่แหละเนาะ
ซึ่งมันจะเปลี่ยนได้เนี่ย คือผมว่า โอเค เพราะ ร เพราะเราอะ ใช่ เพราะว่าคือ มักจะชอบมีคำบอกว่า เพราะเราทุกคนต้องร่วมมือกัน เราต้องช่วยกัน แต่ผมอยากจะพูดคำนี้ว่า เราต้องสร้างระบบให้มันเข้มแข็ง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการจัดการนะครับ อืม การจัดการ อ่า อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับว่า เอ่อ ที่ ที่ภูคิ้ง ที่ผมไปแล้วก็โดนแจ้งความจับ เหตุผลคือว่า กลัวคนจะไปเที่ยวเยอะ กลัวจะไปทำลายธรรมชาติ ในมุมของผมคือว่า ทำไมเราต้องกลัวคนไปเที่ยวเยอะล่ะ คนไปเที่ยวเยอะไม่ดีเหรอ สร้างรายได้ให้กับพื้นที่ สร้างรายได้ให้กับชุมชน
อืม
กลัวโดนทำลายธรรมชาติ กลัวทำไมล่ะ ถ้าเรามีการจัดการที่ดี
อืม
ใครจะไปเที่ยวหรืออะไรต่าง ๆ ก็ไปเป็นกลุ่ม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยจัดการ
อืม
หนึ่ง กลุ่มต่อเจ้าหน้าที่กี่คน คอยให้ความรู้ก่อน มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่ชัดเจน มีการจัดการระบบที่ดี ชาวบ้านได้มีโอกาสหารายได้จากการเป็นลูกหาบ มีการค้าขายเกิดขึ้น มีนักท่องเที่ยวมากมาย เกิดรายได้มหาศาลที่สามารถดูแลในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้ และเงินต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถเอามาบำรุงทะนุถนอม ยัง ส ไปยังส่วนอื่นได้นะครับ
อืม
เราไม่อยากจะให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้โลกของธรรมชาติในเมืองไทยเหรอ เราไม่อยากให้เขาเห็นว่ามันมีต้นไม้ต้นนี้ ซึ่งมีเฉพาะที่นี่ที่เดียว
อืม
ในภูมิภาคนี้หรือที่เดียวในโลก เราทำไมถึงไปกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขโมยล่ะ เราทำไมถึงกลัวว่าจะมีคนเข้าไปล่าสัตว์ล่ะ เรากลัวเพราะว่าเราไม่มีการจัดการที่ดีมากกว่า ถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องย้อนกลับไปว่าเราต้องมีการจัดการที่ดีแค่นั้นเอง แล้วมันจะทำให้เราเปิดโลกเปิดมุมมอง สร้างทุกอย่างธรรมชาติไม่ถูกทำลาย แถมยังสร้างรายได้ด้วยครับ
ขออนุญาตสรุปเพื่อขีดเส้นใต้ tie-in ตรงนี้นะครับอาจารย์แล้วก็พี่ติ๊ก ด้วยเหตุนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
อาตมาถึงก่อตั้งมูลนิธิชื่อ สถาบันการจัดการเน้นเลยสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสุข
อือฮึ โอเคครับ
Institute of Buddhist Management for Happiness and Peace Foundation และมอตโต้เราคือ Peace in one heart starts in one hand สันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเรา
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่อย่าจบที่ใจเรา เอาใจมารวมกันเหมือนที่พี่ติ๊กกำลังชวน
อือฮึ
เอาหัวสมองเรามารวมกัน แล้วก็เอามือของเรามารวมกัน
อยากจะถามว่าใจเธอเป็นของใครเธอรู้ดี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
ๆ อีกทีครับอีกทีครับ
<chuckles> อ๋อเอ่อ เหมือนกับใจเธอเป็นของใครเธอรู้ดี
อา
นี
เฮ้ย
่
เพลง เพลงมาแล้วหนึ่ง <chuckles>
อะฮะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ถือว่า เอ่อ เอ่อ เป็นเกียรตินะครับ ถ้าได้ ได้มีโอกาส เอ่อ ร่วมงานในสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้าจะทำให้เกิดแรงกระตุ้น แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ หลาย ๆ คนนะครับ เอ่อ ติ๊กอยากจะบอกว่า รักลูกเพจทุกคนนะคะ